สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประเด็นหลวงปู่แสงนะครับผม การไหว้พระไม่ใช่คุณเข้าไปหาขนาดนั้นนะ คุณไหว้พระอยู่ห่างๆก็ได้ ไม่ต้องไปประชันชิดตัวของหลวงปู่ขนาดนั้น เพราะหลวงปู่แกแก่แล้ว ท่านอายุมากแล้ว ควรไหว้ห่างๆก็ได้ ไม่ใช่เข้าไปถึงขนาดนั้น มันมีที่ไหน ให้สีกาเข้าไปถึงขนาดนั้นนะ ควรไหว้อยู่ห่างๆ เวลาทำบุญ เวลาใส่บิณฑบาตหรืออะไรต่างๆ คุณยังใส่และคุณยังนั่งอยู่ห่างๆเลย แล้วไปไหว้เพื่อเข้าไปทำลาย หรือไปทำอะไร ผมดูคลิปแล้ว เหมือนแบบว่าจงใจอ่ะ หรือยังไงก็ไม่รู้นะ หลวงปู่แกแก่แล้ว อายุก็มากแล้ว แกอาจจะลืมลืมหลงหลงบ้าง ไหว้พระห่างร้อยเมตรก็ได้บุญ ไหว้พระห่างพันเมตรก็ได้บุญ ไหว้พระนับถืออยู่ในใจก็ได้บุญ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปประชันชิดขนาดนั้นนะครับ มันทำให้ดูไม่ดีเลย